สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง FC หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับผม เดินทางมาถึงแล้วครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง มื้อแลงเราพักแรมอยู่นี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ที่ว่าการอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีครับ เดินทางมาฮอดมาถึงแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ 3 ทุ่มโดยประมาณนะครับ <coughs> ตอนนี้รถทีมงานสาวน้อยเฮากะเดินทางมาใกล้จะครบทุกคันแล้วนะครับพี่น้อง ตอนแรกเห็นในกลุ่มเพิ่นพิมพ์ว่า พักแรมวัดหนองปรือว่าซั่นพี่น้อง บัดนี้ลงมาแล้วมันบ่แม่นนะครับ เป็นที่ว่าการนะครับผม ที่ว่าการอำเภอศรีราชา มื้ออื่นเฮาเล่นอยู่ใกล้ๆ นี่แหละครับ ติดกันนี่แหละครับพี่น้อง เกาะลอยนะครับผม เกาะลอยนะครับ ตำบลศรีราชา อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีนะครับ งานแรกทัวร์ กทม. รอบนี้นะครับผม ลงมา 4 มื้อนะครับ รอบนี้ครับ ลงมา 4 มื้อ ก่อนสิกลับคืนอีสานนะครับ วันนี้เราใช้เวลาเดินทางมาทั้งวันนะครับพี่น้อง ตั้งแต่ 2 โมงเช้านะครับ จนว่า 2 ทุ่มกว่านะครับ จั่งเลี้ยวเข้ามาฮอดจอดถึงนะครับผม คืนนี้เราน่าจะพักอยู่ในที่ศาลานะครับ ศาลาในที่ว่าการนะครับ เป็นศาลาใหญ่นะครับพี่น้อง นี่ครับผม รถทีมงาน คณะรถหกล้อเฮา รถเวทีนะครับ ตอนนี้ก็ท่าเพิ่นมาเปิดศาลาให้นะครับพี่น้อง ทีมงานแดนเซอร์หมอลำ ทีมงานคอนวอย น่าจะพักอยู่ในนี้นะครับผม อาคารศรีราชาประชาคมนี่ล่ะพี่น้องอาคารใหญ่ๆนี่นะครับ ตอนนี้รอเพิ่นมาเปิดศาลาให้ แม่ไปหาข้าวกินก่อนบ่
หาใส่เขาทางไหนแล้วนี่
ฮะ บ่รู้คือกัน
แม่ละเมื่อยได้เลยปวดหลังปวดเอวไปปวดเอา
ผมก็ปวด
ไปหาเขาใส่กินลูก ย่างไปแต่ถามหาได้ไม่เหมือนขายบ่แถวนี้เลาะบ้านนี่
บ่รู้แหล้วถ้าบ่ย่างหาเอา
อันนั้นตัวโทรสั่งเอา แม่ขนมอยู่ในถุงแม่น่ะก็บ่มากินก่อน
บ่อยากขนมเนาะ
อยากเขามันบ่ได้กินเด้มันบ่ได้อยู่บ้านนี่มันอยู่ไสร้านขายเขา แม่ปวดหลังปวดเอวแม่เลย
ผมก็ปวดหลังมากๆเลยล่ะ มาอีกแล้วครับคันสุดท้ายรถบัสคันที่4นะครับ มาถึงแล้วครับ รถบัสคันที่ 4 อาจจะเป็นรถอาจารย์นักดนตรีครับผม
ไปนอกวัดเดี๋ยวบ่ไปนอนเข้าไปยาวๆ แต่ก็ย่างไปงาน จริงๆไปดูงานงานบ่ใหญ่บ่ไกลงานไปทางไหน ย่างไปงานที่ลูกไป ไปบ่สั่นแม่ว่าย่างไปไปบ่สั่น
โอ้ปวดหลังบักคัก ปวดหลังปวดคอ <coughs> นอนมาไกลหลายก็ได้ ไปๆๆลุกๆย่างหิวข้าว มืดคัก แฟลชโทรศัพท์ก็บ่แจ้ง เออ
โอ้ยเจ็บเนี่ยนวดทุกคนบ่ได้นวดเจ็บแอว
ที่ว่าการได้นี่ ที่แรกผมนึกว่าแต่แม่นวัด
เอ้า คือว่าวัดซั่นน่ะ
บ่ฮู้ ในกลุ่มเห็น
บ่
ในกลุ่มว่าวัดหนองปือเนาะ
เออ ก็ว่านี่กูมาวัดหนองปือ แม่ก็ว่าแต่วัด
ผมก็นึกว่าวัด ผมก็เลยย่างไปเห็นเขียนว่าที่ว่าการอำเภอ เอ้า ผมว่าวัดติดกับที่ว่าการบ่วะ เอ้า ก็บ่แม่น สรุปแล้วก็อยู่ที่ว่าการ
เอาลูก กินเอาลูก
ไปเฮา
แม่สิย่างผู้ชาย
เอาย่างไปทางใดนี่ หาข้าวกินก่อนครับพี่น้องครับ มื้อแลง โอ้ บ่แม่นมื้อแลงแม่นล่ะ มื้ออื่นนะครับผม มื้ออื่นพ้อกันครับพี่น้อง เกาะลอย ศรีราชา ชลบุรีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาฮอดจอดถึงแล้วครับพี่น้อง ก็ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวหาข้าวกินก่อนครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ